เอ้ action หน่อยเถอะวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มา action หน่อยนะ action หน่อย
โอ้ สี่ตัวเป็นแสนเลยเนี่ย อ้าว นี่เจ้าของควายครับเจ้าของควาย สี่ตัวแสน
อ่ะพี่
จ่ายตังค์กันสดๆครับใครมีควายเอามาขายใครอยากได้ควายมาซื้อ ตลาดควายหล่มเก่า
ตมอตมอ
จังหวัดเพชรบูรณ์
จอไว้นะ จะย่ำเขาได้ไปไหน
สิบ
เป็นมาที่ไหน
โอ้ บ่เอาก็ให้ค่อยเด้อ
สามสามแล้วประมาณเจ้า สี่ก็มี เจ้าไปร้อยไปสองร้อย
ได้มาแป๊บนึงละเดี๋ยวหนูไปผ่อนให้สองร้อย ไปหาแบกให้ไปสองร้อย ไปให้พ่อลงแบก
เรียบร้อยครับจ่ายตังค์กันเรียบร้อย
ลงห้าสร้าง
ห้า ตัวนี้ขายไปแล้วครับกล้วยเผือกแต่สี่หมื่นห้า งามงาม แต่ผมเห็นใน ในทีวีมัน ตัวละหลายล้านเลยนะ ใครอยากได้ควายเผือกถูกมาหาแถวนี้ครับ ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดควายหล่มสักนะครับหล่มเก่าหล่มเก่า ตลาดควายหล่มเก่า อืม ดูควายครับมาดูควาย ขายกันหรือยัง
เท่าไหร่น่ะไป
ได้เท่าไหร่
อ๋อแต่ให้มันได้ ผู้บ่ได้ขายก็ยังบ่ได้ขาย ช่างมัน ขายสองตัวแล้วกำไรไปแล้วยานมัน
ตั้งไหนมามาไทยนะ
เท่าไหร่อันพูด
เอา
มันมันก็จะได้กินเรากินยาตาเจ้มเนี่ย
เอา
นี่ฝาแฝดเนี่ยละ
ฮะ
แม่แม่มันฝาแฝด
ออกสองตัวที่เดียวดิ
เออแม่มันแม่แม่แม่ตัวเนี้ย
โอ้แม่มัน เอา
อันนี้ลูกตัวผู้
อันนี้ราคาเท่าไหร่เด้อเจ้า
อันนี้ราคา ห้าหมื่นพันแม่ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
เออ อันนี้ลูกตัวผู้ห้าหมื่นพันกัน
ตัวนี้ห้าหมื่นพันครับ
เนี่ย ถ้ามันหมัน
สี่ตัว สี่ตัวนี้
สี่
แสนแสนกับ
แสนกับพันหนึ่งเอาแสนกับ
สองพัน
สองพันแสนกับพันหนึ่งก็ขายมันนะ
ครับ
อ่า เอ๊ะ action หน่อยเถอะวะ
เอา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 
มา action หน่อยแล้ว action หน่อย
โอ้สี่ตัวเป็นแสนเลยเนี่ย เอา นี่เจ้าของควายครับเจ้าของควาย
อ่า
สี่ตัวแสน
อันพี่อีกแล้วเดี๋ยว
เอา
ที่ให้ดอก
เอาไป
สี่หมื่นกับห้าร้อยเนี่ยละ อ๋อบ่ลงมันพี่น้องสามีเขาผิดกันแล้วก็
เอา
ขาย ชื่อมัน
<laughs> พี่น้องเมีย
พี่น้องของเมียเขาแบ่งกัน
สี่หมื่น
สี่หมื่นกับห้าร้อยคำตอบสุดท้าย
พูดหรือแม่
เอากระตัวแม่
แม่ แม่บอ
ตีนดีหูดี ตาดี อ่า
มันบอ
น้ำ คุณใส่เงินใส่ทอง
อืม
แถมหีพร้อมแล้ว
เสียทีอย่างเดียวมีตำหนิมันอ้วนหน่อย
ตัวนี้สี่ <laughs> ไปยังมันอ้วน
ๆมันอ้วนจันเขาตีมันอ้วนนะ
เสียเสีย
อืมอ้วน
มาที่ไหนเจ้าอ่ะ
มาจากอุทัยไฟอุทัยเลยอ่ะ
อันนี้ควายอุทัยก็มา
มีตัวเดียวนี่อุทัยอ่ะ อืม ส่งยาไปเลยล่ะ
ครับ
เออส่งยาไปเลย
ควายเยอะครับควายเยอะดูควายครับ นี่ สวยงาม โอ้ขนยาว เอาเอากล้องหน่อยเอา
ไปเพิ่นได้ขายกันแล้วนะมัน
ได้ขายแล้วบ่ โอ้ นี่ก็สวยครับ ใครมีเอามาขายได้ครับตลาดไฟ เพชรบูรณ์
เดี๋ยวไหนไปไปส่งไหนมามันไปส่งให้ อ๋อเอานี้พันตัวนี้ เอาตัวเดียวดิ
เอาอีกก่อนตัวอีกสองตัวสามตัวก่อน
ฮะ เอาคนลงแล้วดิ
เอา
ไปมาพี่ท่านเจ้าพี่
ดูพ่อค้าก่อน ตามดูก่อน
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
กำลังต่อราคากันครับ
ไม่รู้ อ๋อของแซมเหรอ เนี่ยของหลานชาย ต่อเลย
เราจะตามคนจะซื้อแล้ว ไปถ่ายรูปเลยเด้อ เอา
เดี๋ยวรอตาแกมาก่อน
ดูควายครับ เดินดูก่อน เดินดูก่อนครับ ควาย งัวมีมาสามตัวงัว สิบริ จะชนกันเด้อ ควายครับควาย แม่ลูกเว้ย แม่ลูก น่าจะ หลายบาท ตัวนี้ก็ สองหมื่นสามหมื่นหมดครับ แพงอยู่นะสำหรับผม สำหรับคนซื้อควาย
เก็บไงว่าอยู่ เก็บไงมันตัดขาตก
เดินดูครับเดินดู ควายเยอะอยู่ครับประมาณ เป็นร้อยอยู่ครับ บันทึกไว้หมดเลย รูปควายครับถ่ายรูปควายให้ดู ติหำไป เราเรามองหาการซื้อขายก่อนครับจะไปดู ให้เศร้าเลยขายนะ
ขายครับ
ขายขายหลักด้วยจากบ้าน
หลักเท่าไหร่หลักเท่าไหร่ แปดสิบบาทห้าแปดสิบบาทหกสิบบาท
หลักเท่าไหร่
สั้นยาว
เอ้า มีสั้นมียาว
ครับ
เออน่าโฆษณาให้เจ้านำเลย
หลักควายหลักควาย
อืม
อืมเดี๋ยวเขาจับ
ได้แล้วดิ ลงมาที่นึงนะเขาไม้ต้อง
นี่ครับมันจะ
แปดสิบบาท
มันจะได้ไม่พันครับมันหมุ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 น
ก็มีหกสิบบาทก็มี
แต่ว่า
สั่งได้
สั่งได้ครับ ตลาดควาย หล่มเก่า
บ้านหอนี่ก็ได้รับ
ครับ
ให้ให้
สิบแปดห้าร้อยตัวนี้สิบแปดห้าร้อย
โอ้กันนึกว่าตัวคู่ มันขายแล้วมันติดกันเนาะ เออ แล้วมันมีคู่ที่ตัวเนี้ย แต่มันพอที่ยังเอาตัวนี้มาป่วยนะ
สิบแปดห้าร้อย ละราคา ต่ำสุดขายกันอยู่เท่าไหร่
มันมันมีตามสุดเลยลูกไอ้
โมเมนต์
มันก็มีแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไปหมดนะ
ห้าหมื่นห้ายังใช่ได้ประมาณไหนหมื่นห้า มีบ่
โอ้มีหมื่นห้าก็มีไปยืนที่นี่นะ งามอยู่ว่า เนี่ยสองสามสี่หกพันใช่
ไหน ขายเท่าไหร่นะ เท่าไหร่
ของให้ของให้สิบหกจะขายบ่ได้
โอ้ โอ้
เนี่ยแม่ลุงนี่สี่หมื่นหก
โอ้ควายเยอะครับ ควายเผือกก็มี นี่ครับเห็นว่าควายเผือกกำลังดัง อยู่นี่ หนูนมเหรอ ควายเผือกครับควายเผือก ที่บ้านผมเรียกควายดอน ห้า ตัวนี้ขายไปแล้วครับควายเผือกแต่สี่หมื่นห้า งามงาม แต่ผมเห็นใน ในทีวีมัน ตัวละหลายล้านเลยนะ ใครอยากได้ควายเผือกถูกมาหาแถวนี้ครับ
ลูกมันรุ่นนั่งๆที่ผมผมมา
อ๋อ
เท่าไหร่ขาย
กำลังต่อราคากันครับ
ให้เท่าไหร่ให้เบิ่งดีๆเด้อ เอากับผู้ว่าก็ว่าเบิ่งก็ยังไปลองเบิ่งซื้อๆก็อีได้ขายบ่ได้ขายคิดว่าซื้อๆเราอยู่บ้านก็ยังบ่ได้ขายจากเทียว่าเอาว่าเบิ่งขายร้อนห้าหมื่นลงมา
ขาดทุน
โอ้โห
เออมันยาก
เอา
บ่ไปกระถาแป้งแต่งตัวไหม
เปลี่ยนเอาไหม
เออถ่ายกินทา
บ่ว่าคือเขามาดักเก่งมัน
บ่บ่งามมันต้องเอาสีแดงเนี่ยเอา
มันได้เข้าหู
เอาสีแดง ว่ารถมารถลงมารถได้ไล่ไปไหนรถห้าหมื่นลงมา
เอา
โอ้ยมันขาดทุนนี่ว่ะ
โอ้ยเนาะเคยเฮา
บ่ว่าได้ติ
แต่ก่อนเฮาเคยซื้อนำกันมันคือบ่เห็นว่าจากเดือนมีอะไรก็ซื้อกันอยู่
มันซื้อแพงไปหน้าเรื่อยเด้อของอยู่น้ำบ้านเนาะมันคือไปตลาดเด้
เอา
สามสิบสี่นี่นะเราเดียว ฮะ ยังยังไม่ขาย
บ่ อันนี้จากบ้านเนี่ย
นี่สองหมื่นแปด
บ่แพงบ่แพง
โมแพงโมแพงโมแพงคำตอบสุดท้ายเลย วันนี้เอ้ยจะขายแล้ว บ้าบ้าบ้าแล้ว อันนี้ลูกแม่
ควายควาย มีงัวมาสามตัวงัว วัว ห้าหมื่น หนึ่ง
ไปย้ำไปเลี้ยง แล้วค่อยไปทับเอาไม่เอาลูกตัวผู้ นี่ อันลูกตัวแม่ มันจะบ่ให้เลี้ยง มันจะบ่กี่ค่าเลี้ยง
โทรไปได้รถ โทรไปขายเลย
เอานี่ก่อนดูทางนี้ก่อนครับ
โอ้ขนาดต่อแล้วเนี่ยเจ้าซื้อเราห้าหมื่นนึงเนาะ หลายต่อเราเว้ย เออบ่ว่ากันละค่าให้ค่าเราเลี้ยงเด้อ
ซื้อแล้ววะ
ซื้อปันน้ำ
บ่ ตำห้าหมื่นนี่เลย ตำห้าหมื่นจี
แล้วห้าหมื่นโพแล้วเนาะ
<laughs> อืม ห้าหมื่น กว่า งามบ่
โอ้เบิ่งได้อยู่ มันยาวดีอยู่
เบิ้งตรงใดควายงาม
ฮะ
ควายดีอะเบิ้งตรงใด
จ้า
ดีบนสุดตัวเนาะ
ดีหมดสุโตนะตาเฮาว่าดีมันก็ดีนะ <laughs>
มันเป็นยังไงหางดอกอะ ตำราดิมีตำราบ่
เออบ่มีแล้วเอาห่างแซมเนี่ย
อ๋อเบิ้งหางหางดอก
ตลาดทางทางผู้อยู่ตลาดโหไป เอาแล้วต้องทำใจเลยเนี่ย
เอา เอารถดิ
เก่า
ฮะ
เด้อ เจ็ดพัน โอ้ยลุยเอาเก้าพันนะ เก้าพันก็ขายเอาแปดพัน
ให้ซื้อเองหมื่นสองหมื่น
ยี่สิบสามห้าร้อย
มีหลายราคาครับ
บักรูปรอยยี่สิบสามห้าร้อย
ยี่สิบสามห้าร้อย
ลากมาไปนะ
เป็นขายรวมขี้ตม ขายรวมขี้ตม
ขายเอาอันนี้เอาตัวน้อย
อ้าว
จาน เด้อ
เอา ครั้งที่แล้วเจ้านี้มาเร็วขายเร็ว
ยี่สิบสามห้าร้อย สิบสามห้าร้อยสองหมื่นสามห้าร้อยเอา สูงนี่แล้ว
<laughs>
ตัวนั้นเขาว่าห้านะบิว
บ่ให้ไปขายแล้ว
กูจะไปบ่เฮอดีตัวไหนได้ครับ
แปดพัน
ขายบ่ได้มันเอามาบ่ได้
ลองมาเช้าผู้ได้จูงไป
ซื้อควายไอ้ฮิตมีนะ
ตัวง่ายไหมตัวนี้ คิดมีห้อง
ห้องสองหมื่นกว่า
ห้องสองหมื่นนะ เท่าไหร่
เอาไอ้ก็ต่อ
สิบแปดห้าร้อยนะ
ไอ้ก็ซื้อเลยเหรอ
ห้ามอ่ะ
โอ้มันก็มีจูงมาห้า
ไอ้ก็ซื้อแล้วดิล่ะ
ดูการต่อรองราคาครับ
ตัวนี้กับใจนะตัวนี้
เออ
รถมันเสียยากับใจใจเอาเอาแต่เจ้าใช้เครื่องบินไปดีวะ
เจ๊จูงมาหาคือกันนะได้ซื้อเจ็ดสิบแปดร้อยนี่เนาะ
เท่าไหร่ก็
เอาห้านะได้พันแล้ว
โอ้ มาเบิ่งนั่นนี่ซื่อๆอย่างที่เอากันนะ
อีสานหัวอีหัว อีสานไอ้ซื้อตรงหัว ไปคิดมีตัวนั้นยังรอรถเสีย เนาะ ขายบ่ได้เดี๋ยวขายได้บ่ยังหรอกเก้าพันห้านะ
ตะโกอู้ตะโกเอออะไรอยู่แล้วนะ
มันซื้อคนเราเดี๋ยวผม อันนี้ก็ไปเห็นนำกันเบิดเอ้าไว้ในตลาดเห็นกันเบิด
นี้มันมันควายนี่มันราคา
นี่เป็นคนตัวครับมาคอยฮิตมีกัน
แม้แต่ควายนางน้อยนะเอาควายนางน้อย
มันเป็นวุ้นวะ
ตัวตัวที่น้อยตัวนี้
อ๋อ
ก็แม่งไปซื้อได้คนเดียว เออพี่ดูดิพี่ คิดแล้วแม่บอก
ฮะ
เขาจะควรจับเสียงแล้วส่งมึงใจไข่อยู่นะ
โอ้สองพันแล้วเดี๋ยวมึงจะไข่เลย
สามพัน
หืม มักทุกตัวแต่ยัง รอทุนอยู่ อืม
เขาเคยซื้อไปเลี้ยงขายเดี๋ยว
บอ มาถ่ายรูปซื่อ
เดี๋ยว
ๆครับมาถ่ายลง YouTube คนซื้อจะเอา ตัวนี้จากบ้านครับเนี่ย ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย สองหมื่นห้า ควายบ้านไหนครับเนี่ย ตัวนี้สองหมื่นห้านะครับ งามงาม
งามงามสวยงาม
ควายงาม ใครจะซื้อควายมาซื้อได้ครับ ใครจะขายเอามาขายได้ ตลาดควายหล่มเก่า เพชรบูรณ์ นี่เดี๋ยวของเจ้าจากบ้านเนี่ย
สามหมื่นจ้า
สามหมื่น สองตัว ห้าหมื่นห้า
มันพูดเนี่ยนะ เขาถึงพูดเนี่ย เดี๋ยวมาเรียนกันนะ ที่เรียนยังคอยเสียแล้วไปเกี่ยงได้มัดรุ่นเลยเนี่ย โทรหาของมันแล้วมันมาเจ้าดีนะ
แดดเริ่มออก
ขอแต่มันได้ได้เท่าไหร่ก็ให้มันได้
คือคนงามนะ
เจ็ดพันห้าก็ได้ เจ็ดพันห้าก็ได้ ได้ให้แล้วก็ลงไปลงแป้นลง
คือไงขายของเนื้อตลาดกระไรบัวมันขายยากเด้อแกขายง่ายจังพอ
คนเอาไปได้กำไรที่ถูกแพงให้เจ็ด
ทางไหน อ๋อวันกันยาวเผื่อ เขาบอกก็บอก เอาบ่
กำลังต่อรองราคาเจ้านี้กำลังกำลังต่อรองราคาอยู่ครับ ฮะ ใครลง YouTube
ปั่นไปนะ ตัวนั้นน่ะตกปั่น
มาแค่นี้ร้อยสองขวดไป
ไหนลูกพี่ ผมก็ได้เท่านั้นล่ะเพราะเสียนั่นล่ะ เย็ดแปดร้อย
โอ้มันไก่เนี่ย
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันกับพันหาลุ่น
นี่เขาก็ได้เดี๋ยวละ
สองร้อยสองร้อย
ร้อยเดียว
สองร้อย ไปไปสองนายตัวมาใส่รถ
เอา ได้ราคากันแล้วบ่ ให้ให้ได้เด้อเวลาจ่ายตังค์กันนะให้ไปเป็นหลักฐาน
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ ตกลงราคากันแล้ว
เราด้วยไง
เท่าไหร่เนี่ยจากบ้านเนี่ย
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดขายแล้ว
ใส่ดีเพื่อ
เจ้าหันหน้ามาทางนี้ไหมหน้าตังค์ให้คนเบิ่งเนี่ย
นับตังค์เลยไป
ให้ไปเป็นหลักฐาน ถ้าเพื่อนว่าไม่ได้จ่ายเจ้ามาเบิ่งกับค่อย เอา เอา จ่ายตังค์กันสดๆครับใครมีควายเอามาขายใครอยากได้ควายมาซื้อ
ตังคนด้วย
ตลาดควายหล่มเก่า
แต่มาแต่มานับเงินดิ
จังหวัดเพชรบูรณ์
จะเอาไว้นะ จะยับบ่ได้ไปไหน
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งสองสาม ห้าหก เก้าสิบ
เอา บ่เอาก็ให้ค่อยเด้อ
สามสามแล้วมานานเจ้า
สามแล้วจ้ะสามแล้ว
สี่ก็มี เจ้าไปร้อยไปสองร้อย
แจกมาให้ จะจ่ายมาแป๊บนั่นละเดี๋ยวหนูไปผ่อนให้สองร้อย นะเดี๋ยวไปหาแบกให้ผ่อนสองร้อย ไปเฮ็ดใบให้พ่อลงได้
เรียบร้อยครับจ่ายตังค์กันเรียบร้อย
ลงห้าทาง
จ่ายเงินอีกแล้ว ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนเด้อ
รถนี่ข้อกำเอาไปสินะมันโดดเป็นบกแหว
โดดว่าเปลี่ยนหรอกครับ
บ่บ่บ่โดดเลี้ยงไง
เอาข้อกำใส่มาก็ได้บ่ข้อกนี้ก็ได้นะ
มัดไปใส่ก็อยู่
เอาข้อกำใส่ห้องก็มัดจำดังมัดล่างมันว่า
ยี่สิบสี่
ร้อย เอาใบให้เพื่อนจากใบเด้อ
งั้นใบไว้เพื่อน
สองหมื่นสาม เอาสองหมื่นสี่หรอกเว้ย สองหมื่นสี่
ซื้อควายต้องออกใบห้อมดิ เบิ่งก่อนหน้าใบเป็นจังได
ตัวเมีย
ต้องเฮ็ดตัวเขาต้องทำตัวห้อมดิ
ครับ
เวลาเวลาคนย้าย
ตัวฟรี
ครับ
จักบาท
สองหมื่นสี่พัน
อืมสี่พัน
อ๋อคนซื้อคนเลี้ยงเนาะ คนซื้อ คนซื้อ มันคนละสูง อันนี้ซื้อเนื้อ ขายบ่วะ บัวกระยันกระยัน
ทำตัวต้องทำตัวครับ
บัว เห็นบัว เพราะว่าเขาโฮมโตของเห็นบัว
ห้าพันนี่ก็ลืมเดี๋ยว
ผมก็ถ้ามีงัวน้อยเอาให้จากตัวได้เอางัวน้อยแบบว่ามัน
มันบ่มีน้อยแท้มันมีน้อยสิบสี่ห้าร้อยตัวนึงอยู่บ้านนะหัวน้อย
แบบเอาไปเลี้ยงนมนะ
โอ้ผมมี
บ่มีแล้วโอ้มีกระยันบ่เอา
มีนมอยู่หันอันถุงนึงนะ
ราคาสี่พันเอามาให้กระยันบ่ซื้อ หัว เออสี่พันได้กินนม
เอ๊ะ
นมขวดอยู่เจ้าของนมขวดรออยู่
แต่ว่ามัน
พบเลยแหละ
อยู่ได้ละเดี๋ยวนะ
แพงวะ
ก็ไม่อีกยาว
เอาบ่ซื้อของมาเอาขานก้อนนม
ทำตัวต้องทำตัว คนย้าย
อยู่เลยครับน้ำดุกเนาะ
น้ำดุก
น้ำดุกเขียนว่าน้ำดุกตับ แล้วคอยแม่ไปเลยอ่ะ
ซื้อมาเกิดเราบ่เอาเลยยังก้อนนม
บ่ของค่อยก็เลยป้อน
โอ้มัดไว้แล้ว
ป้อนนมเอา
ก็ได้ซื้อเอาดิ
เดี๋ยวนมอยู่เทียบพอถุงอ่ะก็เลยถามหาผู้นั้นผู้นี้
มันพูดเดี๋ยวเราก็อยู่ชุมแพอยู่ตรง
อันนี้อันนี้ยิบเก้า
ตรงนี้ผมไปแล้วก็ที่พันก็คนหลงมาล้อมอยู่ในตลาดนะ
มันแล่นดีบ่ล่ะ
ไปครับ
คันถ้าแบบอันอย่างเหยียบมันเราบ่เอาแบบแม่มันเหยียบมันเตะนะ
จะใครตัวตา